อยากให้นิยามที่นี่ว่าเป็น Landmark แห่งใหม่ของเชียงราย บรรยากาศแบบดีมากๆเลย เห็นพื้นที่อย่างเงี้ยกี่ไร่ครับ
หกร้อยครับผม
หกร้อย ไร่ แล้วลงทุนสร้างตรงนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบ ล้านครับผม เฉพาะร้านอาหารและบริเวณรอบๆเนี้ยครับ
โหหนึ่งในเมนู signature ของร้านเขานะฮะ
อาหารปลา
อร่อย วู้ โอ้ อือหือ เยิ้มจริงทุกคน น่ากินมาก เยอะไหมฮะ
วันนี้มีกิจกรรม Dog Gathering วันลอยกระทงครับผมจะมีน้องหมามากว่า สิบ ตัว
ตอนนี้ตกเย็นแล้วอากาศมันเริ่มแบบเริ่มดีแล้วอะฝั่งนู้นเนี่ยเป็นแสงพระอาทิตย์ตกดินแล้วอะ ตอนนี้รู้ไหมว่านัทอยู่ที่ไหน บรรยากาศแบบดีมากๆเลย สวยทุกมุม สามร้อยหกสิบ องศา คือแบบข้างหน้าเป็นน้ำสีฟ้าแบบว่าบลูลากูนนะฮะ แล้วท้องฟ้าวันนี้คือสวยมาก อันนี้คือเป็นบรรยากาศ คือจะเรียกว่าเป็นร้านอาหารน่ะ มันก็ไม่ใช่เนาะ ที่เที่ยวก็ก็ไม่เชิง เป็นคาเฟ่ก็ก็เล็กเกินไปนะ อยากให้นิยามที่นี่ว่าเป็น Landmark แห่งใหม่ของเชียงรายฮะถ้าเกิดว่าร้านอาหารแค่มากินข้าวก็จบ คาเฟ่ก็แบบว่ามากินกาแฟถ่ายรูปก็จบ แต่นี่คือเขามีแบบ
อืม
กิจกรรมเยอะมากฮะอย่างแบบมีน้องหมามาเล่นได้ มีแบบว่า pet friendly เดี๋ยวตอนเย็นมีแบบบาร์บีคิวด้วยไหมครับ
ใช่ครับผม
แต่ว่ามีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผมมีดนตรีสด
เออ มีดนตรีสดอะไรอย่างเงี้ย
มีบาร์บีคิว
แล้วก็มีแบบให้อาหารปลา เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูให้อาหารปลาครับนะครับ ก็อันนี้ผมอยู่กับคุณมิกนะครับสวัสดีครับคุณมิกเนี่ย
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับครับ
ก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งที่นี่นะครับ ที่เรียกว่า Something Journey นะครับ เห็นพื้นที่อย่างเงี้ย มันใหญ่มากเลยนะ กี่ไร่ครับ
หกร้อยครับผม
หกร้อย ไร่ เดี๋ยวเปิดภาพโดรนขึ้นไปเลย วึบอ่าหกร้อย ไร่ แต่ว่าตรงนี้มันยังไม่หกร้อยถูกไหมฮะ
ครับอยู่ดูแลอยู่ประมาณสามสิบครับผมบริเวณร้านอาหารสามสิบไร่ครับผม
ตอนนี้สามสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อสามสิบ สามสิบไร่ อนาคตจะทำเพิ่มอีกไหมฮะ
ก็เป็นแผนอนาคตที่อยากทำครับผมให้ทุกคนได้มาเที่ยวมาเห็นการเติบโตของเราครับผม
อ่า คือผมว่าอนาคตน่าจะมีแบบโรงแรมมีอะไรอย่างงี้
ใช่ครับผม
ไหมครับ แล้วลงทุนสร้างตรงนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบล้านครับผม
ห้าสิบล้าน ห้าสิบล้านแค่ตรงนี้
เฉพาะร้านอาหารและบริเวณรอบๆเนี้ยครับ
โห คือยังไงอ่ะ เราก็ต้องมากินใช่ป่ะ เดี๋ยวจะมีของกินอร่อยๆ เตรียมทุกคนอยู่ในร้านนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปกินอ่ะ เราจะแบบพาเดินดูทัวร์ก่อนว่าที่เนี่ยมีอะไรบ้างไหนให้คุณมิกเขาพาเดินนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยก็ได้ครับคุณมิก เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้คือบูรากูลใช่ไหมครับคือทำไมสีมันถึงแบบเขียว
บูรากูลครับผม
มัน มันไม่ใช่เขียวสิ มันฟ้าครามอ่ะ สวยมาก
ตรงนี้เราตั้งใจให้เป็นหน้าบ้านเพื่อให้ผ่อนคลายเราก็ดูแลน้ำเราอย่างดีนะครับทรีทเมนต์ให้น้ำมีชีวิตให้สีสันสวยงามนะครับแล้วก็มีการ
อืม เดินเดินได้นะครับเดินได้เลย
ปล่อยน้องปลาด้วยไปฮันซันอูเอาแล้ว
กินหญ้าแล้ว
นี่เห็นไหมออร์แกนิกมาก <laughs> เชิญครับ
ถ้าเกิดผมจูงมันจะเดินไหมฮะเนี่ย
ลองดูครับผมฮันซัน
ซันซัน
ไปไปกับพี่เขา
ซันซันมากับพี่นัทเร็ว ซันซันไม่มองพี่นัทเลยอ่ะ อ่ะ คือแล้วทำไมมันถึงสีฟ้าได้ขนาดนี้นะครับ
เราทรีทเมนต์น้ำด้วยการเติมแร่ธาตุจุลินทรีย์ biocolor ต่างๆที่ช่วยปรับสภาพน้ำให้มีความสวยงามแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยครับผม
อืม คือมันถ่ายรูปแล้วมันมันฟ้ามาก เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน ปิงประทับใจมากเลยอ่ะ อ่ะเราพอมาถึงตรงนี้แบบมีมุมนั่งชิงช้าด้วย หนึ่งในเมนู signature ของร้านเขานะฮะ
อาหารปลา
อร่อย วู้โอ้
ถัดจากที่ให้อาหารปลานะครับก็จะเป็น pet park ครับผมเป็น dog dog park
อ่า
สนามวิ่งเล่นน้องหมา
ซึ่งเดี๋ยววันนี้
แห่งเดียวในเชียงราย
วันนี้จะมีน้องมาเยอะๆไหมฮะ
วันนี้มีกิจกรรม Dog Gathering วันลอยกระทงครับผมจะมีน้องหมามากว่าสิบตัวมาวิ่งเล่นกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับมาตอนกินข้าวเสร็จ
ในสนามนั้น
คือคลิปนี้กิจกรรมแน่นมาก ทุกคนต้องดูจนจบนะ ไปต่อ
ครับผมในสนามตรงนี้ก็เป็นสนามอีเวนท์ที่เราจัดเตรียมไว้ในตอนนี้มีบาร์บีคิวแต่ว่าในโอกาสสำคัญเนี่ยสามารถจัดงานแต่งงานได้
บาร์บีคิว อ่าเออดีเลย
อ่าละ
คนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เขาชอบแบบว่าแต่งงานในแบบป่าไม้อะไรเงี้ยดูธรรมชาติดี
อากาศธรรมชาติ
แล้วถ้าเกิดว่ามาที่เนี่ยข้อดีคือช่วงเดือนสิบสองเดือนหนึ่งอากาศเย็นเนาะตอนนี้ก็คือเริ่มชิลๆแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่อยู่ที่แบบไม่โซนไม่แดดอากาศแบบว่าดีมากเย็นมาก ถ้าเกิดช่วงหน้าหนาวของเชียงเชียงรายวันตอนนี้กี่องศาครับ
จริงๆถ้าอากาศแบบนี้ตอนกลางคืนนั่งชิวๆบริเวณนี้ได้ถึงสิบแปดครับผม
สิบแปดโอ้โหงั้นเดือนหน้าก็ต้องลงมาอีก
ครับ
เออมาแต่งงานที่นี่ก็ดีนะทุกคน แล้วก็เที่ยวเที่ยวเชียงรายต่ออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อาจจะโชว์มุมใหม่ที่ในอนาคตเราจะพัฒนาต่อไปแต่ตอนนี้สามารถเป็นมุมถ่ายภาพสวยๆชิคๆหลุดเข้ามาเหมือนอยู่ที่หนึ่งเลย
อ่า Bamboo Garden นะ
ครับ
สวยบรรยากาศร่มรื่นมากเลยอะผมขอแอบไปดูครัวหน่อยได้ไหมฮะเห็นว่าครัว
ได้เลยครับผมเชิญเลยครับอันนี้ก็คือในครัวของเรานะครับเราออกแบบโดยตั้งใจให้ใช้ประโยชน์จากแสงธรรมชาติด้วยครับจะมีสกายไลท์แล้วก็
สวย อ่าอุ้ยเออ
โชว์สถาปัตยกรรม
มันมีแบบหลังคาซีทรูได้แสงเข้า เห็นพระจันทร์ไหมฮะตอนกลางคืน
<laughs> เห็นแสงนวลๆอะไรอย่างนี้ครับ
นวล
แล้วก็ให้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติแล้วก็มีความโปร่งโล่งสบายสำหรับคนที่ทำงานที่นี่ด้วย
ครัวเขาใหญ่มากเลยอะตอนแรกครัวร้านอาหารมันจะมีความแบบยุ่งยุ่งเละเละใช่ไหมแบบว่าชงเช้งแต่อันนี่ดูแบบดูสะอาดดูเป็นระเบียบ แล้วอีกหนึ่งความดีงามของเนี่ยก็คือการที่เขาอะรองรับ wheelchair หมดเลยทุกที่แบบว่ารถเข็นขึ้นลงได้อะไรอย่างเงี้ยก็มาเที่ยวได้ทุกวัย
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องจัดเลี้ยงส่วนตัวนะครับผม
อ่านี่เป็นห้องจัดเลี้ยงแบบ private ตอนนี้มีคนอยู่เดี๋ยวเรารอคนออกไปก่อนเดี๋ยวมาเก็บให้ดู
จริงๆอีกหนึ่ง
ห้องน้ำ
สิ่งเล็กน้อย อันนี้ห้องน้ำที่รองรับสำหรับรถเข็นนะครับ
อ่า
แล้วก็ใส่ใจนึกถึงคุณแม่ๆนิดนึงว่าที่เปลี่ยนผ้าอ้อมลูกน้อยก็อาจจะอยากมีความสวยงามตัวนี้ได้รับรางวัล Design Award จากเดนมาร์กครับผม
โอ้สาธิตไหม จะเป็นเด็กหรือจะเป็นคนเปลี่ยน เด็กละกัน โอเค ตอนนี้เราหิวแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอไปพาทุกคนไปดูเมนูก่อนที่เมนูที่นี่ทุกอย่างน่ากินมาก แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเดินพาทัวร์ตอนเย็นอีกทีหนึ่งช่วง sunset แล้วก็ช่วงที่แบบมีน้องหมามาเดินเล่นนะฮะ ใครเป็นแบบ dog lover บ้าง สารภาพมาทาสหมาทาสหมา โอเค ที่บอกว่าเมนูเขาอ่ะน่ากินมากคือแบบแต่ละอย่างก็คือแบบน่ากินสุดของคาวของหวานนะฮะ แล้ว signature ที่บอกว่าเมนูเขาที่แบบอาหารที่อะไรนะฮะอาหารที่เราชอบใช่ไหมฮะ
อ๋อก็คือจะเป็นคอนเซปต์บ้านที่เราอยากอยู่กับอาหารที่เราชอบกิน
อ่า อ่ะเขาว่าอาหารที่เราชอบกินเหมือนที่เขาบอกว่าเมนูอาหารอ่ะเขามาจากความชอบของของคนในบ้านของพ่อแม่ของ parents ของพี่สาวของน้องสาวก็จะมีชื่อตรงนี้ parents คือของพ่อแม่อันนี้เป็นแบบ sister คือพี่สาว
พี่สาวครับผมก็จะมีความแบบว่าของกินแบบเอ่อสดชื่นสดชื่นเผ็ดเผ็ด
พี่สาวอ่า อันนี้เป็นของ brother ซื้อของของ
ใช่ครับสายเนื้อเลยครับใช่ครับ
ของพี่ อ่าใช่ว่าพี่ชอบกินเนื้อ
จะมีสเต็กมีซี่โครงหม่าล่าอ่ามีแบบแกงฮังเลหมูตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะ
อื มอ่ะแล้วก็อันนี้ที่บอกว่าเป็นเมนูพิเศษที่เขา collab ไม่ใช่ collab อ่ะ collab แหละ collab กับเชฟ
อีน็อกครับผม
อีน็อกเป็นเชฟจากส
คนสิงคโปร์ครับผมที่ได้มาแข่งขัน
สิงคโปร์
Iron Chef กับ Top Chef Thailand
ค่ะ
อันนี้เป็นลำไยจากสวนหลังบ้านเรานะครับลำไย
สวนหลังบ้าน
ออร์แกนิกที่เราปลูกเองข้างในครับผม
ปลูกลำไยเหรอฮะ โอ้โอเค
ใช่มาถึงเชียงรายต้องกินลำไยมันจะหวานธรรมชาติ
อืมหวาน อร่อย อืมเอฟเฟกต์ลำไยขึ้นข้างหลัง อืมลำไยแบบลำไย อร่อย อันนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วง
ครับผมข้าวเหนียวมะม่วงเป็นข้าวเหนียวดำหรือข้าวก่ำเชียงรายครับผมเนื้อมะม่วงสดปั่นกับกะทิ
ข้าวก่ำ ข้าวเหนียวมันจะหนึบๆเนาะอืมอืมอร่อยอ่ะมันสดชื่นอ่ะ
ครับ
ทุกตัวหวานน้อยหมด ไม่ต้องสั่งหวานน้อยสั่งปกติ อืมอร่อย อันนี้นะฮะ เป็นเอ่อเมนูโกโก้ s'more ทางร้านเขา present ก็คือว่าเป็นโกโก้ที่ปลูกในเชียงรายแบบ local โหมันแบบอลังมาก อืมอร่อยหอม เข้มข้น อร่อยหมดเลยน้ำ เอ่อ peanut butter เนยถั่ว ข้างบนเป็นเอ่อ soy sauce jelly ก็คือปกติเราเจอเป็น brown sugar ใช่ไหม brown sugar jelly แต่อันนี้ soy sauce ก็คือซีอิ๊ว อันนี้จะแบบเบาไม่หนักมาก peanut ไม่หนักมาก ถามความชอบสามอันแรกชอบสามอันแรกมากกว่า เผลอแป๊บเดียวมาเต็มโต๊ะ เดี๋ยวเราเริ่มอันนี้ก่อนเป็น appetizer นะฮะ เป็นอันนี้เป็นอะไรนะครับ
เชียงรายนาโชครับผม
เชียงรายนาโช
จะทำจากมันอาลูดอยเป็นมันที่ขึ้นชื่อของภาคเหนือ
มันอาลูดอย ที่อยู่บนดอย
อยู่บนดอย
ก็เลยอาลูดอย มันมันมันพิเศษยังไงฮะ
มันค่อนข้างจะเสพติดเล็กน้อยลองชิมดูก่อนคำแรกจะงง
อืม อืมตัวไส้อั่วใช่ไหม
ๆใช่ครับผม
ที่เห็นที่มันเป็นแบบ
เหมือนหมูสับเนาะ
อ้าวหมูสับมันคือไส้อั่ว
ครับกับพริกหนุ่มดอง
ตัว dip นี่คือมีอะไรบ้างครับ
หนุ่มกัวคาโมเล่นะครับเป็นน้ำพริกหนุ่มผสมอะโวคาโดครับแล้วก็อ่องซาลซ่าครับผม
นี่คือกาโคมาเล่ อืม มีกลิ่นไอความเป็นเหนือ อันนี้แล้วกันตรงหน้า
อ่าสูตรคุณแม่ครับผมเป็น
อันนี้เป็นอะไรนะฮะ
ข้าวเหนียวผัดอ่าไชโป๊กากหมูกับคอหมูทอดน้ำปลาครับผม
รู้เลยว่าเป็นข้าวเหนียวเนี่ยทำลงไปแล้วมันเหนียวมาก นะฮะ ทีนี้จะคนซะหน่อย ออกใส่กระเทียมนิดนึงดีกว่า อืม
เหมือนมันจะหอมขึ้นเรื่อยๆ
อืม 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 ใช่ มันหอมขึ้นเรื่อยๆอืมอร่อย อืม มันแบบว่า คำแรกมันหวานอะ หวานแล้วมันเหมือนเป็นข้าวพอมันเป็นข้าวเหนียวมันก็คือได้เคี้ยวเพลินๆเรื่อยๆแล้วก็หอมกากหมู แล้วมีกระเทียมมีอะไรอีกก็คือแบบอร่อยเลย อร่อยมาก นี่คือแบบว่าเป็นสูตรของคุณแม่เหรอครับ
ครับผมส่วนตัวนี้ก็เป็นน้ำซุปที่เราได้แรงบันดาลใจจาก ก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงชลบุรีครับผม ปลาหมึก
อ่า
อ่า
อ่าอ่าเป็นปลาแห้งปลาหมึกแบบบวกแห้งอืม
ปลาหมึกแห้งกุ้งแห้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราครอบครัวคนจีนไปเชงเม้งที่ชลบุรีเราผ่านทุกปีต้องไปกิน
อืม อ่า คลิปเนี้ยคือจะให้คุณมิกเขาแบบว่ามานั่งอยู่ด้วยนะฮะทุกคนเพราะว่าเขาจะได้อธิบาย detail เพราะว่า detail แต่ละจานมาเยอะจริงๆเราก็เลยอยากให้แบบว่า insight จริงๆแบบกินไปด้วยฟังเรื่องเรื่องเล่าไปด้วยนะฮะคุณมิกมีเวลานะฮะไม่รีบไปไหนใช่ไหมครับ
ได้เลยครับไม่รีบครับ
อร่อยมากหมูนุ่ม อันนี้ก่อนดีกว่าเป็นเส้น
อุด้งครับผมอุด้งข้าวซอยไก่ย่างหนังกรอบ
อ่ะเดี๋ยวชิมชิมเส้นก่อน คือแบบ มันมันนัวนัวๆแบบออกไปทางอมหวานนิดๆ ครับผม โอ้ นี่เป็นข้าวอบหม้อดินข้าวอบหม้อดินหมูสับปลาเค็ม โอ้หอมเลย นี่อันนี้จะเป็นแบบหมูสับปลาเค็มแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ แล้วเขาบอกว่าให้คลุกด้วยกันใช่ไหม ปึ๊บ โอ้นี่ด้านข้างก็ทำมาแบบไม่ไหม้แล้วนะนี่ ชิมข้าวก่อนดีกว่าชิมข้าวเดียวก่อน รสชาติมันจะออกไปทางหวานหน่อยๆแต่ว่าหอมนะ อืม พอกินกับปลาเค็มแล้วอร่อยเลย แบบว่ามีความเค็มๆขึ้นมาตัดกันอันนี้ก็จะมีกุนเชียงด้วย อืม มัน feel แบบกินได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยอร่อยแต่ยังให้ไอ้ข้าวเหนียวเมื่อกี้ number one อยู่นะ ข้าวเหนียวกากหมูงั้น number one เลยแล้วอร่อยมาก จานต่อไปนะฮะซี่โครงหมูหม่าล่าทำไมถึงต้องเป็นหม่าล่าครับ
ชอบครับ
อ๋อเขากินหม่าล่าอันนี้เป็นเมนูโปรดของคุณมิกใช่ไหม
ไปเมืองจีนบ่อยมากใช่ครับผม
เนื้อเยอะแต่ว่าไม่เหนียวแต่ว่า <clears throat> หม่าล่ามันก็ไม่ได้แรงมากนะอร่อยเพราะว่าซี่โครงหมูมันจะมันหวานใช่ไหมพอมีหม่าล่ามันก็จะแบบว่าเผ็ดขึ้น เมนู number one ในใจตอนนี้นะก็ยังให้อันนี้อยู่ ชื่ออะไรนะฮะ
ข้าวเหนียวผัดไชโป๊กากหมู
ข้าวเหนียวผัดไชโป๊กากหมู อร่อยที่อร่อยมากใครมาต้องสั่งอันนี้ไม่สั่งถือว่าผิด โอเค ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงสี่สิบห้านะครับ แดดเริ่มแบบว่าบางๆ และเป็นแบบส้มๆ ใกล้ Golden Hour ก็ บรรยากาศร่มรื่นขึ้นไป นะฮะ เดี๋ยวกำลังจะเดินไปที่สนามสุนัขนะครับ แบบว่าให้หมาวิ่งเล่นได้ บรรยากาศดีมาก เล่นกับน้องหมามาน้ำตาลตกก็กลับมาซัดขนมหวานนะฮะ อันนี้พิเศษยังไงครับ ขนมหวาน
อันนี้เป็นคิวบครัวซองเนยฝรั่งเศส้ไส้สังขยาเยิ้มนะครับผม
โอ้ โอ โอ้ เยิ้มจริงทุกคน น่ากินมาก โหอร่อย อร่อยมาก อืม แป้งกรอบดี แล้วแบบไอติมอร่อยมากเลยไอติม homemade ใช่ไหมฮะ
ครับผม
คือไอติมแบบหอมมะพร้าวมากเลยอะเดี๋ยวกินทุกอย่างด้วยกันนะฮะ แล้วก็ฝอยทอง อร่อย แต่ตอนนี้ตกเย็นแล้วอากาศมันเริ่มแบบเริ่มดีแล้วอะฝั่งนู้นเนี่ยเป็นแสงพระอาทิตย์ตกดินแล้วอะ คือขนมหวานเขาอะนอกจากที่เป็นแบบจานๆอย่างนี้เลยใช่ป่ะเขาจะมีขนมหวานหน้าตู้ที่เป็นเค้กแล้วก็เป็นทาร์ตนะฮะ ก็สามารถเลือกได้ตามตามใจชอบแต่ตอนนี้คือนะอิ่มแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนดูอย่างเดียวนะฮะแล้วเดี๋ยวให้ทีมงานกินนะครับผมก็สำหรับวันนี้คืออยู่ได้ทั้งวันจริงๆนะมันไม่ไม่เบื่อเลยมาตั้งแต่บ่ายโมงจนกระทั่งตอนนี้หกโมงก็คือยังยังรู้สึกว่าเออมันเต็มอิ่มพอดีอะนะครับมาแบบที่เที่ยวครึ่งวันได้เลยทุกคน plan มาช่วงเช้าก็ได้ช่วงบ่ายช่วงเย็นก็ได้แล้วถ้าเกิดว่าเราอยู่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะอยู่ต่อถึงกลางคืนได้เลยเพราะว่ามีแบบหมูกระทะนะฮะแล้วก็มีเบียร์มีอะไรอย่างเงี้ย สำหรับการเดินทางมาที่ Something Journey นะครับง่ายมากๆเลยนะครับที่นี่เนี่ยอยู่ที่ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองเชียงรายขับรถจากสนามบินเนี่ยประมาณสามสิบนาทีเองนะครับแล้วก็ติดถนนใหญ่ด้วยเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย ต้องขอบคุณคุณมิกมากเลยนะครับที่
ขอบคุณมากเลยครับผม
พาทัวร์แบบละเอียดยิบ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 ทุกซอกทุกมุมคุณมิกบอกว่ายังยังอันนี้ยังไม่สุกยังไม่ละเอียดฮะ ยังไม่ละเอียดใช่ไหมละเอียดยังฮะ
เดี๋ยวรอเฟรอ
รอเสร็จ
เฟสหน้า
เสร็จหน้าโอเคนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับแล้วก็คิดว่ามาได้เลยไม่ผิดหวังนะฮะมาแบบถ่ายรูปเล่นมากินข้าวมาใครมีน้องหมาก็ยิ่งดีเลยนะเมนูที่ควรสั่งห้ามพลาดสำหรับนั้นเลยนะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวอร่อยมากนะแล้วก็ตัวถ้าเกิดให้เลือกหนึ่งอย่างละหนึ่งอย่างนะข้าวเหนียวแล้วก็โทสสังขยาไอไอนาโชที่เป็น
ข้าวเหนียวผัด คิ้วครัวซองอันนี้อ่า
เออฮิวโคซองแล้วก็ที่เป็นนาโชก็กินแล้วมันมันดีส่วนเมนูปั่นๆน้ำเขาก็อร่อยหมดเลย เจอกันบ๊ายบาย คลิปนี้ไม่รู้กี่นาทีใครดูจบบ้างนะครับ คอมเมนต์กันหน่อย